ครับว่า คือใครครับเขาคือใคร
มาเอ่อมาจากไหน
มามาจากไหน
อ่าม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 าจากไหน
อ่าต้องไป
ทัดทันเดอร์
อ่าต้องไปไล่ดูประวัติกันครับอ้อก็คือพัฒนานิติพัฒนายความนะครับ
ครับ ครับ
นักชกประสบการณ์สูงคนหนึ่งครับในวัยยี่สิบเก้าปีโอ้ยปะทะกันมาดีๆมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับช่วงหลังก็หายหน้าหายตาไปส่วนน้ำพองน้อยนี่ไปจูบศอกนะครับแพ้น็อกยกแรกนะครับในการชิงแชมป์ประเทศไทยที่เวทีมวยทอนะครับ
อ่า
ไฟนี้พระสีเสื้อสอสมหมายนะครับแต่ว่ายังคงซ้อมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองบ้านเกิดนะครับ
ติดตามครับ กรรมการบนเวทีนรินทร์ผ่องหิรัญครับทำหน้าที่รูปร่างดีทั้งคู่นะครับ ประสบการณ์อย่างที่คุณวิเชษฐ์เรียนไว้ครับน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดานะครับ อ่าครับดูคู่นี้ครับมาเร็วหน่อยครับคู่เอกนำรายการครับช่วงแรกการถ่ายทอดสดทาง ท็อปนิว เจ เค สิบแปด นะครับ วันพุธอยู่ที่อ่างยักษ์ราชดำเนินวันจันทร์ข้ามไปนู่นครับ แถวแถวรังสิตสนามมวยทูปะเตมีนู่นแหละครับ ช่องเดียวกันครับคนละวันเท่านั้นเองเสิร์ฟให้ถึงบ้านสองวันซ้อนๆนะครับ ส่วนนัดสัญจรอย่าลืมนะครับแฟนๆครับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับวันที่สามสิบ เจ เค เอ็น เสิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ข้อสำคัญเปิดให้ชมฟรีเนี่ยครับ อ่ะยังไงก็อย่าให้ฝนฟ้าตกกันแล้วกันนะคุณพิกกี้นะ
อ่า
วันที่สามสิบน่าจะเบาแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วนะครับ
น่าน่าจะเข้าหนาวแล้วนะเออจะเข้า
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
น่าจะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับเออ
มา คือสัปดาห์นี้นี่สุดท้ายแล้วนะครับ
อ่าสุดท้ายแล้วนะ
มาต้องบอกท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้สุดท้ายนะครับ
ครับ
เรื่องฟ้าฝนนี่
อ่าขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนั้นอ่า
ตอนนี้เก็บ เขาเรียกว่าเก็บ เก็บเข้า โกดังได้แล้วนะครับสำหรับฝนนี่เก็บเข้าโกดังนะครับ
อ่า
เอายกที่หนึ่งครับ
เอ้วงการมวยนี่มีคนห้ามฟ้าห้ามฝนอยู่คนหนึ่งผมจำได้ไปไหนแล้วมีอยู่คนหนึ่งชื่อหมออะไรนะตัวใหญ่ๆอ้าวอ้าวอ้าว
เอา เอาแบบโดนเตะขาครับเอา
อ้าวอ้าว
มาดูครับ
อ้าว
โอ้โดนเตะขาครับ
อ่านี่
มาจังหวะโดนเข้าไปนะครับ
อ่า เออไม่มีใครห้ามได้นะครับของมันโดนกันได้นะครับหมัดมวย เอาละครับยังไงดีครับ อย่าทำให้เสียวนะครับอย่าทำให้เสียวครับ อ่า อ่านักมวยนี่ ทำได้ต้องทำเลยครับอย่าดึงไปดึงมาครับอันตรายครับ สั่งดึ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 งแล้วเชือกขาดเยอะนะคุณเป๊กกี้นะอ่า <laughs> ต้องระวังนะ
มา มีขย่งหน่อยนะครับ
อ่า
ให้เสียอาการเล็กน้อยอ่ะยังไม่เป็นไรนะครับ
อ่าต้องระวังต้องระวัง
ดังวันดูครับมาดูเอาแข้งขวาครับโดนไปทีครับ
อ่า
มา ฐานล่างครับขาซ้าย ตอนนี้ไม่ใช่แค่นักมวยเห็นจุดอ่อนนะครับแฟนมวยก็เห็นเหมือนกันครับ
เออ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า เออทำได้ทำไปครับอ้าวครับ
ทีเดียวครับกะเผด็จศึกครับคุณพิเชษฐ์
แม่ครั้งที่แล้วโดนน็อกยกหนึ่งนะครับวันนี้ ตั้งใจมาเผด็จศึกคู่ต่อสู้เอาคืนเลยครับแต่ว่ายกแรกโอ้ ขาไม่
โดน
ขาไม่เป็นไรครับแต่ว่ามาโดนท้องจุก
โดน โอ้โหซ้ายตัดลำตัวครับคุณพิเชษ
โอ้โห
แม่ ไปหอมแก้มขอโทษเลยครับ น้ำพองน้อยสอสมหมายเก็บงานง่ายเลยครับวันนี้โอ้โหโดน แม่ขานั้นทำท่าจะไม่ดีแล้วครับแล้วโดนซ้ายตัดอ่ะจัดมาพี่เดชจัดมาโดนอะไรครับ ทีมงานโอ้โห ซ้าย
ชายโครง
แม่ ดูชัดๆครับ
ซี่โครง
แม่
ซี่โครงล่างสุดเลยครับ
โอ้ย ยังไงดีครับคุณพิเชษ
ปักเข้าไปโอ้โหมันจุกมันเสียดครับหายใจเข้าเนี่ยมันจืดเข้าไปเลยครับ
อ้าว โอ้โห